สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
กมธ.ปปช.เผย คืบหน้าสอบจริยธรรมธรรมนัส ซัดประยุทธ์มีข้อมูลแต่นิ่งเฉยกมธ.ปปช.เผยความคืบหน้าสอบจริยธรรมธรรมนัสชี้ต่างประเทศใช้ความละอายใจไม่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบฝากบิ๊กตู่ควรจัดการเองในฐานะคนตั้งมีข้อมูลแต่นิ่งเฉยที่รัฐสภานายธีรัจชัย พันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบกมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีการตรวจสอบมาตรฐานจริยธรรมต่างๆของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า วันนี้ได้เชิญศาสตราจารย์วิชามหาคุณอดีตคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.ประธานมูลนิธิต่อต้านการทุจริตและเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาซึ่งได้ส่งรองเลขาธิการมาให้การชี้แจงแทน โดยศาสตราจารย์วิชาได้ให้ข้อเท็จจริงว่าประเด็นจริยธรรมในการเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรจะเป็นบุคคลที่มีความโปร่งใสเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลซึ่งตามหลักสากลเช่นประเทศเยอรมันใช้จริยธรรมโดยมีความละอายแก่ใจและเกิดมโนสำนึกเองไม่ต้องเข้ากระบวนการตรวจสอบแต่ของประเทศไทยมีการตรวจสอบอย่างหลากหลายทั้งในสภาผู้แทนราษฎรในกระบวนการกมธ.หรืออื่นๆเราจึงต้องถือเรื่องนี้ฝากบอกไปถึงผู้ดำรงตำแหน่งที่มีข้อสงสัยในจริยธรรมให้พิจารณาตนเองด้วยและฝากบอกถึงนายกรัฐมนตรีในการแต่งตั้งบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสำคัญควรคำนึงถึงจริยธรรมจำเป็นด้วยหรือที่ต้องให้กมธ.มาตรวจสอบแล้วถึงจะปลดพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควรตรวจสอบและจัดการเองแต่กลับนิ่งเฉยแม้จะมีข้อมูล นายธีรัจชัยกล่าวว่ารองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ให้ความเห็นส่วนของคณะกรรมการกฤษฎีกาเมื่อ 2525 ในการหารือผู้ต้องห้ามไม่ให้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา 96 อนุ 5 ซึ่งเป็นเรื่องของคำพิพากษาของศาลต่างประเทศจะมาใช้ในประเทศไทยได้หรือไม่ในเรื่องยาเสพติดกรณีการสมัครเลือกตั้งสส.กฤษฎีกามีความเห็นว่าไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งได้ตามรัฐธรรมนูญ 2521 ส่วนเรื่องของการขอรับเครื่องราชเป็นระเบียบภายในกรณีไม่ฟังคำพิพากษาต่างประเทศอีกเรื่องคือเรามีอนุสัญญาระหว่างประเทศมากมายซึ่งกรณีการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมืองเราไม่ได้ยอมรับในคำบังคับหรือคำบังคับคดีของศาลต่างประเทศแต่ยอมรับแค่ข้อเท็จจริงมาประกอบว่าคนที่เคยต้องคำพิพากษาให้ต้องโทษจำคุกคดียาเสพติดหรือไม่ยืนยันชัดเจนว่าเราไม่ได้อยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของศาลต่างประเทศส่วนเรื่องกระบวนการตรวจสอบของศาลรัฐธรรมนูญตามคำวินิจฉัยที่ 6/2564 มีตอนหนึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าเพื่อประโยชน์ของการพิจารณาอาศัยอำนาจของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญ 2561 มาตรา 27 วรรค 3 ศาลรัฐธรรมนูญมีหนังสือเรียกสำเนาคำพิพากษาของศาลรัฐนิวเซาท์เวลส์และศาลอุทธรณ์รัฐนิวเซาท์เวลส์และเอกสารสำคัญจากผู้ร้องผู้ถูกร้องและปลัดกระทรวงต่างประเทศเพื่อดำเนินการช่องทางการทูตแต่ปลัดกระทรวงต่างประเทศชี้แจงว่าสำเนาพิพากษาศาลแขวงรัฐนิวเซาท์เวลส์เป็นข้อมูลทางราชการไม่อยู่ในความครอบครองของกระทรวงต่างประเทศที่จะส่งให้กระทรวงต่างประเทศได้ประเด็นสำคัญคือกระทรวงต่างประเทศได้ติดต่อทางการทูตหรือไม่ปลัดกระทรวงต่างประเทศละเว้นหน้าที่โดยไม่ชอบหรือไม่หากทำแค่ไหนต้องหาข้อเท็จจริง ประเด็นต่อมาเมื่อกระทรวงต่างประเทศบอกว่าไม่ได้อยู่ในครอบครองศาลรัฐธรรมนูญก็ยุติเลยคำพิพากษาเป็นสิ่งสำคัญแต่ไม่นำมาพิจารณาซึ่งเราพยายามจะตรวจสอบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้มีการติดตามตามหน้าที่หรือไม่เราไม่สรุปในตอนนี้ว่าใครถูกใครผิดแต่เราจะตั้งประเด็นและสอบไปเรื่อยๆและเราจะทำด้วยความซื่อตรงสุจริตเพื่อเป็นมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นมาตรฐานในการคัดสรรคนเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญให้เป็นที่ยอมรับแก่ประชาชนและระดับสากลนายธีรัจชัยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ